สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ วันนี้มาดูความสัมพันธ์นะที่สนิทแนบแน่นนะครับของรัสเซียและอิหร่านที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ต่างฝ่ายต่างส่งอาวุธมาแลกเปลี่ยนกันนะในการรับมือนะศัตรูตัวตึงในที่สุดของพวกเขาเนี่ยคือสหรัฐหรือไม่นะครับ ท่ามกลางความตึงเครียดในที่ตึงมากนะของทั้งสองขั้วนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ หลังโดรนขณะนี้นะครับบรรดาขีปนาวุธแบบทิ้งตัวอิหร่านที่จะเสริมอำนาจล้างแค้นเคิร์ดของปูตินต่อยูเครนหรือไม่ แผนที่น่ากลัวของอิหร่านนะครับที่จะส่งอาวุธรัสเซียได้ถูกเปิดเผย บรรดาการจัดส่งขีปนาวุธแบบทิ้งตัวของอิหร่านสู่รัสเซียนะครับใกล้จะมาถึง ภายหลังโดรน ขณะนี้บรรดาขีปนาวุธของอิหร่านที่จะเอาเลือดยูเครนออกหรือไม่ เหล่าพันธมิตรของเคียฟนะครับที่จะลงโทษอิหร่านถ้าหากพวกเขาส่งบรรดาขีปนาวุธนะสู่รัสเซียหรือไม่ อิหร่านนะครับถูกวางที่จะจัดส่งบรรดาขีปนาวุธแบบทิ้งตัวสู่รัสเซียท่ามกลางสงครามยูเครนนั้นบลูมเบิร์กนะครับได้รายงานบลูมเบิร์กนะครับได้รายงานว่าบรรดาการถ่ายโอนขีปนาวุธของอิหร่านใกล้จะมาถึง แต่การระบุนะที่เฉพาะเจาะจงต่างๆนั้นเนี่ยยังไม่ชัดเจน สิ่งนี้นะครับนะอาจจะสามารถกระตุ้นนะหนึ่งการตอบโต้อย่างว่องไวจากเหล่าพันธมิตรของยูเครน บรรดาเจ้าหน้าที่ยุโรปนะครับได้บอกบลูมเบิร์ก สิ่งนี้อาจจะสามารถนะครับส่งสัญญาณหนึ่งคู่หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้นระหว่างรัสเซียและอิหร่านท่ามกลางบรรดาความตึงเครียดนะครับกับตะวันตก บรรดาขีปนาวุธต่างๆของอิหร่านได้ถูกรายงานนะครับว่าอาจจะสามารถกระทบนะบรรดาประชากรที่เป็นพลเรือน และก็แลกเปลี่ยนพลวัตนะครับของความขัดแย้งนั้น ฟาซิน นาดิมีนะครับของสถาบันวอชิงตันได้เตือนว่าขีปนาวุธต่างๆนั้นอาจจะสามารถโจมตียูเครนตะวันตก บรรดาขีปนาวุธของอิหร่านนะครับที่จะเสริมอำนาจการโจมตีสายฟ้าแลบนะครับของรัสเซีย กล่าวโดยฟาซิน นาดิมีนะครับสมาชิกอาวุโสสถาบันวอชิงตัน จากแหล่งข่าวอิหร่านนานาชาตินะครับว่า ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อผมได้เขียนบทความหนึ่งเกี่ยวกับการจัดส่งนั้นของบรรดาโดรนชาเฮดแก่รัสเซีย ผมได้เตือนต่อการจัดส่งของบรรดาขีปนาวุธแบบทิ้งตัว สิ่งนั้นนะครับอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมหลักใหญ่สำคัญสำหรับพวกรัสเซียถ้าหากพวกเขาทั้งหลายใช้บรรดาขีปนาวุธแบบทิ้งตัวนำวิถีแม่นยำสูงของอิหร่านจำนวนมากมาย คลังแสงขีปนาวุธในขณะนี้ของรัสเซียนะครับได้ถูกรายงานรวมถึงยุทธภัณฑ์นะของเกาหลีเหนือนะที่มีความแม่นยำที่น้อยกว่า รอยเตอร์นะครับก่อนหน้านี้ได้รายงานว่าอิหร่านนะได้ส่ง รัสเซียนะครับนะบรรดาขีปนาวุธนะแบบทิ้งตัวนับร้อยร้อยลูกนะครับในปีนี้ รัสเซียนะครับแสวงหาที่จะนะทำกำไรทางภาคพื้นดินในทางตะวันออกของยูเครนก่อนฤดูหนาวนะครับจะมาถึง รายงานของบลูมเบิร์ก แต่อย่างไรก็ตามนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับไม่ได้ยืนยันแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับรายงานบลูมเบิร์กนั้น ข้อตกลงขีปนาวุธนั้นนะครับได้ถูกรายงานนะครับว่าอยู่ในนะการทำงานนั้นเป็นเวลาหลายปีขณะที่สองประเทศนั้นนะครับได้หลอมรวมนะความสัมพันธ์ต่างๆใกล้ชิดมากขึ้น บรรดาการถ่ายโอนขีปนาวุธแบบทิ้งตัวอาจจะนำไปสู่บรรดาการคว่ำบาตรนะของตะวันตกที่เพิ่มเติมต่ออิหร่านนะรายงานบลูมเบิร์ก รัสเซียและอิหร่านนะครับถูกเกี่ยวโยงในความตึงเครียดต่างๆร่วมกันกับนะครับพวกตะวันตกท่ามกลางสงครามยูเครนแล้วก็กาซานั้นก่อนหน้านี้นะครับบรรดารายงานต่างๆได้กล่าวว่ารัสเซียได้ส่งการป้องกันภัยทางอากาศ นะที่ล้ำหน้าทันสมัยต่างๆเนี่ยสู่อิหร่านนะท่ามกลางบรรดาความตึงเครียดนะครับตะวันออกกลาง กลุ่ม จี เจ็ด นะครับได้ใช้บรรดาการคว่ำบาตรต่ออิหร่านและเกาหลีเหนือนะสำหรับการส่งอาวุธรัสเซียนะครับเหมือนข่าวแปลต่างประเทศจีนนี้เนี่ย ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยแนบแน่นขึ้นคือเมื่ออิหร่านนะครับเจอศึกในตะวันออกกลางนะครับกับอิสราเอลแล้วก็มีสหรัฐมาหนุนหลังอิสราเอลนะครับส่งนะเรือบรรทุกเครื่องบินอะไรมาเนี่ยรัสเซียก็ขนอาวุธนะครับนะระบบป้องกันภัยทางอากาศล้ำหน้าทันสมัยนะครับแล้วก็ระบบกวนสัญญาณความถี่สูงนะไปให้อิหร่านเหมือนกันนะเพื่อเตรียมรับมือการโจมตีจากอิสราเอลและสหรัฐนะครับ รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับข่าวว่าอิหร่านเนี่ยจะเตรียมส่งนะขีปนาวุธนะแบบทิ้งตัวเนี่ยไปให้ทางรัสเซียนะครับในการโจมตียูเครนนะครับคือต่างฝ่ายต่างเป็นพันธมิตรนะที่จับแน่นกันเรื่อยๆอ่ะนะพูดง่ายๆคือถ้าฝั่งนี้ทำได้ฝั่งนั้นก็ทำได้อ่ะนะไม่มีใครเกรงกลัวใครอ่ะนะก็เพียงแต่ว่ารอวันเวลานะครับที่จะสะสมกำลังอาวุธพรรคพวกนะครับก็รอวันเป่านกหวีดนะ ตะลุมบอลกันได้นะในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับว่านะอาวุธที่ทันสมัยของรัสเซียก็มาถูกใช้ในตะวันออกกลางนะเพื่อรับมือกับอาวุธของสหรัฐนะส่วนอาวุธของอิหร่านก็ไปใช้ในยูเครนนะครับซึ่งประสิทธิภาพอาวุธมันด้อยกว่านั้นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ